สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้รายการ SF TV พี่ฟู่
แล้วก็สุค่ะ
ครับตอนนี้เราอยู่กันที่เกตเวย์เอกมัยนะครับ
ค่ะ
เราจะมาทานปิ้งบุฟเฟ่ปิ้งย่างร้าน tenjo ที่อยู่ข้างหลังเรานี่นะครับ
ค่ะ
ซึ่งร้านนี้ก็จะมี rate ราคาหลาย rate ราคานะครับเริ่มตั้งแต่ 499ไปจนถึงเกือบ 2,000 นะครับ ในวันนี้เราก็จะมาเริ่มกันที่ตัวบุฟเฟ่เริ่มต้นนะครับ
อืม
เป็นรุ่นเขาใช้ชื่อว่าพรีเมียมราคา 499 บวกบวก เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง
ค่ะ แล้วก็เรามาเวลาเช้าหน่อยนะคะ คนก็ยังไม่เยอะเนาะ
ครับผม
อืม
โอเคไป
ค่ะ ตามไปดูกันเลยค่ะ
นี่นะครับราคาของเขาก็จะมี 499 ไปจนถึง 1,299 แล้วก็จะมี 1,699 บวกบวกนะครับ นี่ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเรามาเริ่ม ตัวนี้นะครับพรีเมียมบุฟเฟ่499ก็ตรงนี้จะเป็นน้ำจิ้มนะครับเนี่ยครับนี่จะมีหม่าล่าด้วย มี เครื่องปรุงให้ปรุงเยอะเลยครับ นี่เป็นหมูสันคอนะครับ นี่เมนูปลาแซลมอนนะครับสำหรับย่าง แล้วก็ เวลามาเสิร์ฟก็เนื้อเนี่ยจะเสิร์ฟเป็นถาดแบบนี้นะครับอันนี้จะเป็นหมูนะครับนี่เป็นเบคอน อันนี้เป็น เนื้อนะครับ ก็มีซูชิ หลากหลายนะครับลองสั่งดู นี่เป็นหมูชาชู อันนี้จะเป็นสาหร่ายแผ่นนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นทาโกะวาซาบิ ครับ ก็ มาถึงตัวซาซิมินะครับ เราสั่งมาจะมีปลาหมึกอิกะ มีปลาหมึกยักษ์ทาโกะนะครับแล้วก็มีซาซิมิแซลมอน นี่นะครับ ดูแล้วลายสวยดีครับใช้ได้เลย แล้วก็มียำแซลมอนนะครับ อันนี้เป็นสลัดหนังปลาทอดกรอบนะครับมาแบบหนังปลาชิ้นค่อนข้างใหญ่นะครับ สลัดผักมาไม่เยอะเลย นี้เป็นอะโวคาโดแซลมอนนะครับข้างล่างจะเป็นอะโวคาโด ทำมาเป็นช็อตๆ นี่จะเป็นโซนทำแพนเค้กเองนะครับ มีเตาแล้วก็มีแป้งแพนเค้ก นี้เป็นไอศครีม ก็นี้มีขนมด้วย เยลลี่ ก็จะมีผลไม้ ครับก็ทานกันเสร็จแล้วนะครับ
ค่ะ
สำหรับบุฟเฟ่499นะครับเวลาทานชั่วโมงครึ่ง ก็มีเมนูหลากหลายดีนะครับมีตั้งแต่ปิ้งย่างซาซิมินะครับแล้วก็ขนมหวานรวมทั้งเครื่องดื่มอะไรเรียบร้อยเลยนะครับ ชอบเมนูอะไรครับ
ชอบเมนู หมูคุโรบุตะสันคอค่ะอร่อยดีนะคะแล้วก็เนื้อนุ่มมากเลยค่ะ
ครับขนมชอบเป็นเนื้อลายออสเตรเลียครับก็นุ่มแล้วก็หอมดีแล้วก็ ตัวซาซิมิ ก็ดีนะครับซาซิมิแซลมอนถือว่าโอเคเลยในสำหรับราคาบุฟเฟ่แบบนี้ ครับผม ก็ถ้าสนใจก็ตามพวกเราเข้ามาทานได้นะครับที่ร้าน tenjo นะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย